สาเหตุนะคะตั้งแต่อายุที่มากขึ้นอายุที่มากขึ้นก็มีการสร้างของคอลลาเจนอิลาสตินในชั้นใต้ผิวหนังลดลงนะคะเกิดจากแสงแดด
อ่ากินเลย กินเลยครับเร็ว โอ้ ยไหนอ้ำอ้ำกุ้งอบวุ้นเส้นโชว์หน่อย
แสงแดดทำให้เกิดอนุมูลอิสระซึ่งก็เป็นตัวการไปขัดขวางขบวนการสร้างคอลลาเจนนะคะและนอกจากนี้ยังเกิดจากการ
อื มเก่งมากเลยตบมือให้หน่อย
นะคะก็ทำให้เกิดริ้วรอยร่องลึกต่างๆเช่นบริเวณร่องแก้ม
อ้ำเยอะๆครับ
แล้วก็มีความหย่อนคล้อยของผิวหน้าตั้งแต่มุมขากรรไกรมาจนถึงใต้คางแล้วก็มีความหย่อนคล้อยที่คอและนอกจากนี้ยังมีริ้วรอยที่เกิดจากการหดตัวของกล้ามเนื้อซึ่งเกิดจากการที่เราแสดงสีหน้าบ่อยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการเลิกหน้าผากบ่อยขมวดคิ้วบ่อยยิ้มบ่อยก็ทำให้เกิดริ้วรอยที่บริเวณหว่างคิ้วบริเวณรอบดวงตานะคะซึ่งพอเราอายุน้อยๆเนี่ยเวลาที่เราเผลอยิ้มบ่อยๆมันก็คลายกลับ
อิ่ม
กินกุ้งด้วย
มาพออายุมากขึ้นคอลลาเจนอิลาสตินน้อยลงเพราะฉะนั้นตัวความหย่อนคล้อยก็จะยิ่งเร็วก็เลยทำให้เกิดเป็นริ้วรอยขึ้น
โหงี้ริ้วรอยก็เกิดได้หลายๆจุดนะคะของหน้าของเราเลยนะคะอย่างนี้เราจะมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงไม่ให้เกิดริ้วรอยคะ
อ่าอันที่หนึ่งก็คือถ้าดูแลเบื้องต้นนะคะก็คือในเรื่องของการ
โอ้เก่งจังเลย
รับประทานอาหารนะคะรับประทานอาหารให้ครบนะคะ
เอ้าคายทำไม
ทำไม
ออกกำลังกายนะคะแล้วก็ไม่ทานเหล้าไม่สูบบุหรี่แล้วก็ทำอย่าเครียด
อิ่มมาก
นะคะก็เป็นเบื้องต้น
อันนี้คือปัจจัยที่เราต้องดูแลตัวเองด้วยทีนี้เรื่องของเทคโนโลยีดีกว่าค่ะที่มาดูแลเรื่องของริ้วรอยนี่คืออะไรบ้างคะ
ใช่ จริงๆแล้ว